สวัสดีค่ะ พบกับครูแพรแอโรบิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเต้นบล็อก intermediate กัน 32 จังหวะค่ะท่าแรก step touch นะคะ ต่อด้วย leg curl ค่ะ ตามด้วย knee up ค่ะ แล้วก็ hold mambo ไว้ค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ในท่าแรกค่ะ chassé ค่ะ ต่อด้วย leg curl ค่ะ 28 กลับมาที่ chassé ใหม่ค่ะ chassé อีกครั้งหนึ่งค่ะ leg curl ค่ะ 28 ต่อไปนะคะเราจะค่อยๆตัดค่ะ แล้วจะเหลือ chassé นะคะแค่ 8 จังหวะค่ะ leg curl 8 จังหวะ 4 ครั้งนะคะ อีกเซตหนึ่งค่ะ chassé leg curl ต่อไปเราจะตัดค่ะ chassé และ leg curl ท่าละ 4 จังหวะค่ะ รวมเป็น 8 จังหวะนะคะ 2 ท่าค่ะ 8 จังหวะ ต่อจากนี้นะคะเราจะหันไปทางด้านหลังค่ะ leg curl turn chassé แล้วก็ leg curl กลับมาทางด้านหน้าค่ะ mambo ไว้ ต่อไปนะคะเราจะเติมท่ากันค่ะ ทำท่า step kick ค่ะ ทำทั้งหมดค่ะ 32 จังหวะนะคะ ทำทั้งหมด 4 เซตด้วยกันค่ะ ต่อท่ากันเลยนะคะ ต่อด้วย heel touch ค่ะ ทำทั้งหมด 32 จังหวะเช่นกันค่ะ ต่อจากท่า heel ค่ะ เราทำท่า kick ค่ะ kick อีก 8 จังหวะค่ะ ต่อไปเราจะ kick แล้ว twist ด้วยนะคะ kick back twist ค่ะ กลับมา hold mambo ไว้ ทำ step kick ค่ะ อีก 1 เซตค่ะ ต่อไป heel basic ค่ะ 2 8 ค่ะ ต่อไปทำ kick ค่ะ และ twist ค่ะ mambo basic ค่ะ ต่อไปค่ะ step kick ค่ะ 2 8 นะคะ เราจะทำซ้ำอีก 1 เซตค่ะ heel ค่ะ ต่อไปทำ kick twist เลยค่ะ 9 kick twist kick back twist แล้ว hold mambo ไว้ค่ะ ต่อไปเราจะตัดนะคะ step kick ค่ะ แค่ 18 heel 18 kick twist ค่ะ และ hold mambo ไว้ เป็นกลุ่มท่าที่ 2 นะคะ ต่อไปเราจะตัดค่ะ ทำ kick heel kick twist ค่ะ kick heel kick twist mambo hold ไว้ค่ะ ตั้งแต่ท่าแรกค่ะ chassé leg curl turn chassé leg curl turn กลับมาก่อนนะคะ ต่อด้วยค่ะ kick ค่ะ heel kick twist ค่ะ kick heel kick twist กลับมา step touch นะคะ 28 ค่ะ เราจะเอาตั้งแต่ท่าแรกนะคะ นั่นก็คือ chassé leg curl turn ไปทางด้านหลังค่ะ แล้วต่อด้วย kick เลย heel kick twist กลับมาค่ะ แล้ว step touch ไว้ อีก 4 3 2 chassé ค่ะ leg curl turn ไปทางด้านหลัง kick ค่ะ heel kick twist แล้วก็ step touch ไว้เรียบร้อยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ กลุ่มท่าที่ 3 กันค่ะ เราทำท่า grapevine ขึ้นเฉียงเฉียงกันนะคะทำตรงนี้แค่ 28 ค่ะ แล้วลงมาต่อด้วย baby ค่ะ แล้วก็ย่ำค่ะ baby marching ค่ะ ขึ้น grapevine ค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะทำ baby แล้วก็หมุน turn ด้วยนะคะ หมุนค่ะ baby หมุนต่อด้วย grapevine ขึ้นเลย ต่อด้วย baby ค่ะ marching ค่ะ ขึ้น grapevine ค่ะ แล้วหมุนด้วยนะคะ reverse ค่ะ ต่อไปเราจะตัดเลยนะคะ ขึ้น grapevine ค่ะ baby marching หรือ reverse กลับมาค่ะ แล้ว hold mambo ไว้เที่ยวค่ะ
ขออีกหนึ่งค่ะ
grapevine ขึ้นไปค่ะ แล้วก็ baby หมุนลงมาค่ะ mambo ไว้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ กลุ่มท่าที่ 3 ค่ะ เอา chassé มาใหม่ leg curl turn ค่ะ แล้ว kick heel kick twist ค่ะ ต่อด้วย grapevine ขึ้นเลย baby แล้วหมุน turn กลับมา hold mambo 2ครั้งค่ะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ chassé ค่ะ leg curl turn ไปทางด้านหลัง kick ค่ะ heel kick twist กลับแล้วขึ้น grapevine เลย baby reverse ลงมาแล้ว hold mambo ไว้ค่ะ ต่อกลุ่มท่าที่ 4 กันค่ะ step knee ค่ะทำ28 นะคะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปเราจะ turn ด้วยค่ะ step knee turn ไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็ hold double leg curl ไว้นะคะ ต่อไป cross behind ค่ะ ทางด้านหลัง cross back นั่นเองค่ะ เราจะทำ step knee ค่ะ แล้วก็ cross back นะคะทำ2เซตด้วยกันค่ะ อีกเซตหนึ่งค่ะ step knee turn cross back ค่ะ ตรงนี้ค่ะเราจะตัดนะคะทำ step knee ค่ะ แล้วก็ cross back ไปทางด้านหลังค่ะ อีกเซตหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะหมุน turn ได้ค่ะ step knee แล้วก็ cross เยี่ยมเลยค่ะ ต่อไป chassé leg curl turn kick twist ค่ะ grapevine ขึ้นเฉียงเฉียงด้านบนค่ะ baby reverse ลงไปต่อด้วย step knee ค่ะ แล้วก็ cross behind ค่ะ chassé อีกข้างหนึ่งค่ะ leg curl turn ไปทางด้านหลัง kick heel kick back twist grapevine ขึ้นด้านบนค่ะ reverse ลง ต่อด้วย step knee cross behind ค่ะ เอาไว้ไปฝึกกันนะคะท่านผู้ชม หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูแพรด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมา stretch กันค่ะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ squat หายใจเข้า และออกค่ะ ต่อไปนะคะ เข่าตั้งฉากนะคะ ยกยืดเหยียดค่ะ ทางด้านข้าง ย่อลงไปนะคะ ขาด้านหลังนะคะ ตึง เข่าด้านหน้าตั้งฉากค่ะ กลับมา ถ่ายเทน้ำหนักนะคะ ให้อยู่ตรงกลางค่ะ หายใจเข้าค่ะ ปรับขาอีกข้างหนึ่งค่ะ ยืด ยก เหยียดค่ะ โหค้างไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ ปรับขาอีกข้างหนึ่งค่ะ เปลี่ยนด้านค่ะ เข่าหน้าตั้งฉากนะคะ ขาหลังตึงค่ะ ลำตัวกดตรงกลาง กดไหล่หลังแบน เข้าออกค่ะ หายใจเข้ายืดขึ้น ยืดสี่ข้างสุดๆเลยค่ะ แล้วค่อยโน้มเอียงนะคะ ไปทางด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้า ออกค่ะ โน้มเอียงไปทางด้านขวาค่ะ ยืดขึ้น ยกเข่าขึ้นมานะคะ แอคทีฟต้นขาค่ะ ทางฝั่งขวา ดึงเข้าหาตัวนะคะ ขาซ้าย เปิดปลายเท้าซ้ายค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ active ต้นขาทางด้านซ้าย ดึงเข่าขวาเข้าหาตัวเปิดไหล่ วางเท้าไปทางด้านหน้าค่ะ แล้วก็ยืด หายใจเข้าค่ะ ออก ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า เราจะแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ